ขับทักทายสบายดีและก็ัวัสดีเอฟซีเมอร์สคู่ทุกคนสบายดีตอนแรงๆเดอ้อวันนี้กลับมาพบกับสะพอนอยู่หน้านะทุกคนสะพอนอ่นานังแต่เมื่อเช้าวันแรกแต่ว่ามาเปิดคลิปตอนแรกนะตอนนี้นะสะพอนวาสิไปเอาเฮ็ดทุกคนเยฮ็ดอันเมื่อวานนีนะ้สะพอนปกไว้เห็นเฮ็ดนะเห็นหน,หน้างปกไว้อันถ้าไปจอบอันบอลที่เคยเอานะทุกคนเห็นมันกําลังป็นอันกระตุ้มกําลังออมมาน้อยๆน,นะออมมาไม่นะก็เลยปกไว้ว่าสิมาเอามื่อนี้แหละ ตอนนี้กะห้าโมงทุกนเลยจะขับมาได้พอดีสะพนเอามาแต่เอาเฮ็ดกะถ้าได้นะสะโพนสิตัดไวยสิมือแกงเสื้อเฮ็ดนั่นแล้วกพะพอดีอายทุกมากืฮตัดไวยอันอายจะปุ่นเสื้อจี่โรเพราะว่าอันผีนางสะโพนไปคุดจี่โรสะโพนก็เลยอันว่าเอามาแต่เอาเฮ็ดแล้วสะพนสิตัดไวยแต่ว่าไปเบิ่งเฮ็ดกับทุกคนเลยจักวันเขาเอามือเลยไปจกักเพระาะว่าอันสะโพนเห็นอยู่ในเดินนี่นะมาเมื่อสานี่นะเขาเอาทุกคนเขามาคุดจี่โรนะ แบบไทยบ้านเขาคุดจิโร่แล้วเขาเอาเห็ดที่สะพ้อนปลุกสะพ้อนมีได้ปลกไว้เพราะว่ามันอยู่กลางเดินสะพ้อนนะสะพ้อนคิดว่ามีมีคนเอาแต่ว่าสะพ้อนนั่นเขามาพุดจิโร่แต่เสาเนเขาเอาทุกคนเลยจีปไปเบิ่งอยู่เล่านี่แหละถ้ามันยั่งนะ,ปะไปไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคนสีไปเบิ่งอันบอที่เคยเอาคอนทุกคนเอเฮ็ดอันนะมันน่าจะอ้อพอเห็นเขาได้แซวแล้วก็เห็นอยู่ในเดินนี่ก็มีเฮ็ดนแขนนางนะทุกคน มันหักอ้อพอดีแม่สะพอ่อนั่นเพื่อนเฮามาก้อนทุเลนมาเบิ่งกับแม่จักย่างหรือโบอราะวัน,ะออนยันเขาเอาก่อนนะแต่ว่านี่นะมันฮกทุกคนในะยันตะเขาบีเห็นอยู่ในเดินนะมันแปลกน,นะเขามาคุดจีร้อเขาก็เลยเองทุกคน,ย,นย่างอยู่ได้ ตาบานมันนะ้ละวันนะ่เป็นกระจูมยูขนไม่น้อยอนะไมันอ่อนนะอ่อกไม่ได้หลายตอนมึงห,ห่อเฮต้ามัมนได้ไหมคืออ่อหลายได้ไหมนนห,หน้าหอดผู้เม็ดขน่ะยัคคุณคิดเห็นหน้าน,น,น,นันแม่เบิ้งเม่เอาลุดหน่อยเดียว่า แต่ก็อนะว่าพอดีแกงทุกคนเลยเพราะว่าเขาเอาอยู่ในเดินนี่เนี่ยแต่ว่าอยู่ในเดินแล้วเขาเอาละ่ะงี้แต่ซ้ำนี้นี่ พอดีแกงอยู่กลางเดินนะั่นน่ะลายเติบแต่วนะ่าเขาเอาก้อนนะู้นน่ะแม่อยู่ในพูกระมี่แม่มันอ่อนะแม่เอายูนในโกนพวก พอดีอ่อนพอดีแก่อันนี้ได้จะ่ไม่เอาบอไม่น้อยนี่กิแล้วบอหน้าหาพี่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ก็อ้อมาแล้วทุกคนเอแต่เอวเห็ดนะสะพพนวาสิหาตัดไหวมีไหวกะสิาหาตัดแถวนี้ละเพราะว่าอันโด่งมันใหญ่แน่ theo ní cái nhầy ได้มาซ่อมอันหนามมาน่ะทุกคนซ่อมอยู่หัวโค่นนี่นะเพราะว่าเัาย่านอันพันโทที่มันยันเย็บเอาเขาสิซ้อมโทวโคนนี่นะสิจุดเลยถ้ามันอันห้าวนะ ตัดภาพมาโอดเธอแล้วทุกคนคือสะโพดนั้นตัดไวเพื่อนกะ็จนคำมืดแล้วก็คือเป็ดือไก่เพื่นแล้วก็พอดีมืดยางหอดเธิเก็ห่กหหะก็โหดพอดีโหดแล้วก็สะโพนเผานะนี่ก็ได้ซิฟยอดทุกคนสะโพนตัดนะเพราะมันคำแล้วะุกคนว่าสิตัดเพื่อนแกงแน่แกงเงนนืนเชิญเฮ็ดนะแต่ว่าคือสิบีได้แกงเราเฮ็ดน,นะทุกคนสิไว้แกงมืออื่นสิเอเตป่นจิโรส่สว,วายแล้วพ่อ มน่ิาแล้วอันพี่โลกับอันพี่นางโคแล้วละพี่นางไปพุดไม่ควรเลยจนเลือกเข่งคุกมันนี่วายอีเด ใส่กระซุกแล้วนะก่อนฉีดใบหวายเตือ,อนกีโ่โหลฮะแม่คนอยากแขงเฮ็ดทุกคนเฮ็ดหน่อยดียวนะั่นเพื่อสีแกงมีแต่แกงเสือ้อหวายแล้วแกงงไ่เฮ็ดเพราะว่ามีแต่เอาจะน้างมากสะท้นสิอันนี้แก,ก้วกี่โหลผิดคนหนึ่งลงหมาบัง ก็เนี่ยไม่ใช่เขาตัดลายเขาไม่ทิ้งแต่เขาตัดทิ้งเดี๋ยวทำไมมันมันซุกรู่ไหมนี่มันเข้าไปได้ไหมฟ้าซุกแล้วแต่ไหนฮอนฮอนโอ้โหฮอน คนยิ่เข้าเห็นตะกี้วละออกแล้วละยังได้ทุกคนโอ้โหากระอองกระไพร นอนย่ายหนักนีดรักตุ๊กกะหนุ่ข้างเนอะขาเราอ่อตะแพ้อย่างงี้ป้าอ่อนไหยเนาะคุม ชางสูดีอยู่ช่าตาไม้เมื่อไปใายเขาดีเอาพี่ไายไแล้วแล้วนะพอดีไหวกับที่ร้อนอพอดีเดียวเลย ลายแล้วหกคนมีอย่างนั้นคมได้ตุ้มปอกเขาหน่อย ต้มปลาขอน้อยจำเจี อันนี้แหละปลาโคดำเจียวคนววนี่ทุกคนแล้วได้นายุน่นากินกันอันนี้น่ะส้มป่าน้อยทุกคนเลยส้มป่าน้อยโผน,นี่ก็บแกงเฮ็ด เฮ็ดสะโพกเอามื้อนี้นะมีต้มปลาจำเจวกับเจากิโลหาไม่ได้ยังไงอยู่ยังนะำบุ้งาหลั่้มป่าบุ้เฮ็ดอันเฮ็ดบดเนาะเลยนันกาานให้พี่น้องกินกินแล้วได้พี่น้องมาเด้อทุาสะพก็แรงนั่นแหละน ผมสื่อหลังนี่อะไรเปล่าใช่ซิอันตัดไว้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาชิปดุ่งมาตัดเจ็บๆดุ่งนี่แหละเป็นลางหันดุ่งจีมานเลยนี่จะนี่จะทำอะไรคู่กับเจี๊ยบเนี่ยนี่จะมาเปิดคู่กับเจี๊ยบแช่ไหมคะเอ้ยนี่จะพองไหมเลย

คุยดีอันทุ่มทาตินี่เก็บกะโสงหากชิ้นจื้อไปหักมืออันนั้นให้ทำไหมล่ะไม่ต้องเข้าให้เล็บมือเนรดาบอ่ะอยากมีตังเลย ไม่ได้ไม yeah. okay. like <c oughs> <laughs> so ่คไม่ไม่เื่อซื้อจากผมกินกินไหมไเยอไปเยอะ่บ่อไปเยอะถึงกบใส่บ่อทาเยอะทำเยอะจไม่เ้ยอไหนาตามตัวกัดเด้อสี่ที่โดงแล้วสี่ที่ทห้าโดงอัน ไาวไม่คิดดงคิดรชามโตทำเพนบอานะได้ถึงชามโตนั่ก็ปะไายคิดดวงก็เลาเจียวทุกวก็คิงช่นั้นเถอะเยอะช่มนั้นชั่มจิติโตเนาะไปมูไห้เห็นได้ดรกจะพูดถึงไป่ได้การเมืองข้างใคชมมาทำบาทำบาป ข้ปาปานน้อยคืวนิจะางเงนั่นแมเก่ยูกันพ่อเคยจะเกียวตพอนะคือาที่จะางตือจะโนคันพ่อเกแต่ว่าจะเป็นนะคปลาพ่อเกย์จะมัตตโต้ยังยเหยง เป็นปาน้อยันปาน้อยเจ้าใช่าสมถ้าเกิดเอิ่มพอนี่ป่าน้อไง่ายตัวครูครูเลเก็บัเก็บจะไม่เชาะแบตัวใหญ่เลยโอ้โหโรดไปชมนั่นดนตแกตนแหน้ากับตัวอีด แนวโต้งโสมไหม่หรือจะจังแบบโสมปองหรือจังที่เดียวแต่เราห้องใม่นะก็เราไม่กล้ำไปเชิญได้อุ้มโต้งอีเด้ไม่โสมก็เกิดสมออย่างเงี้ยที่ได้อันใหม่อันทปรูเนี่ยจับมัือถึงแบบปู